สามพิกัดสายมูขอพรความรักสุดปัง สมหวังเรื่องคู่ครอง วันนี้จะพาไปอธิษฐานขอพร สามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องเสริมดวงด้านความรักคู่ครอง รวมถึงด้านความสำเร็จความร่ำรวย สมหวังดังปรารถนากันค่ะ งานนี้บรรดาคนโสดหรือคนอยากสมหวังในความรักไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ หนึ่ง พระนอนวัดโพหรือพระพุทธไสยาสน์เขาว่ากันว่าหากใครที่ไม่มีคู่หรือไม่สมหวังในความรักสักที ให้มาขอขมากรรมเก่ากับพระนอนวัดโพค่ะ พระนอนวัดโพสร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่สามค่ะ เป็นสัญลักษณ์แห่งการไถ่ถอนตั้งแต่ในคราวค้าขายเจริญรุ่งเรือง ผู้คนจึงนิยมมาไถ่ถอนหรือมาขอขมากรรมจากอดีตชาติ อย่างเช่น ความรัก หากชาติก่อนเคยสาบานอะไรไว้ จึงอาจเป็นเหตุทำให้ชาตินี้นั้นมีคู่ครองได้ยากนั่นเองค่ะ ในการขอขมากรรมหรือขอความรักนั้นให้ไปขอบริเวณฝาพระบาทของพระนอนค่ะ ที่มีลวดลายประดับมุกแฝงคติมงคล หนึ่งร้อยแปด ประการ มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก หากได้มากราบไหว้ตั้งจิตอธิษฐานแล้ว จะเป็นสิริมงคล ประสบความสำเร็จและยังสมหวังในเรื่องความรักอีกด้วยค่ะ เคล็ดลับในการขอความรักก็คือ ต้องมาขอในวันอังคาร หลังจากปลดคู่ในอดีตชาติได้แล้วก็เตรียมมาขอคู่กับพระตีและพระแม่ได้เลยค่ะ สอง พระตรีมูรติห้างเซ็นทรัลเวิลด์ พระตรีมูรติหรือที่ตอนหลังมีข้อมูลมาใหม่เพิ่มเติมว่า นี่คือองค์พระสทาศิวะ หรือพระศิวะห้าเศียร ถึงจะเป็นเทพแห่งการทำลาย แต่ก็สามารถมาขอความรักได้เช่นกันค่ะ ส่วนพระตรีมูรตินั้นคือร่างรวมของสามมหาเทพ ได้แก่พระโพธิ์พระนารายณ์และพระศิวะค่ะ คนส่วนใหญ่จึงเชื่อว่าหากบูชาพระตรีมูรติแล้วจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ เคล็ดลับในการไหว้ก็คือ ควรจะไหว้พระพิฆเนศก่อนเสมอ หากเน้นในเรื่องความรักควรมาไหว้ในวันพฤหัสเวลา เก้าโมงครึ่งหรือ สามทุ่มครึ่งค่ะ ในการเตรียมของไหว้มีธูปสีแดงเก้าดอก เทียนหนึ่งคู่ กุหลาบเก้าดอก หากไม่ได้เตรียมมาเองก็สามารถมาอุดหนุนกับร้านค้าด้านหน้าได้ค่ะ สาม พระแม่ลักษมี ตึกเกสรวิลเลจ พระแม่ลักษมีเป็นเทพีแห่งความงดงาม ร่ำรวย และเป็นชายาของพระวิษณุ หรือพระนารายณ์ ตามตำนานไม่ว่าพระนารายณ์จะอวตารลงมาเกิดยามใด พระแม่ลักษมีก็จะอวตารลงมาเกิดเป็นคู่บารมีด้วยยามนั้นค่ะ อย่างเช่น พระนารายณ์อวตารมาเกิดเป็นพระราม พระแม่ลักษมีก็อวตารลงมาเกิดเป็นพระนางสีดาค่ะ พระแม่ลักษมีจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักมั่น และเป็นที่มาของการขอความรักจากพระแม่ค่ะ นอกจากความรักแล้วยังสามารถขอในเรื่องของความงาม ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยค่ะ เคล็ดลับในการไปไหว้พระแม่ลักษมีนั้น ก่อนไปไหว้พระแม่ควรไหว้พระพิฆเนศก่อนเสมอค่ะ และฤกษ์ที่ดีในการไหว้ก็คือวันศุกร์ ควรแต่งกายด้วยสีสันสดใส อย่างเช่น สีชมพู สีแดง หรือสีบานเย็นเป็นต้นค่ะ ในส่วนของไหว้นั้นมีดอกบัวแปดดอก เพื่อเป็นการระลึกถึงพระแม่ และแอปเปิล ห้าถึงแปด ผล สำหรับเน้นในเรื่องความรักค่ะ และอย่าลืมบอกชื่อนามสกุล และพรที่ขอให้ชัดเจนด้วยนะคะ ข้อห้ามในการไหว้เทพฮินดูนั้นไม่ควรถวายของคาว เนื้อสัตว์ทุกชนิด และขนมที่มีส่วนผสมของไข่ค่ะ